เราจะไปแม่ฮ่องสอนนะครับทุกคนเพราะว่าเรามาจากแม่สะเรียง ไปครับทุกคน แล้วเราก็ ใช้เวลา1 ชั่วโมงกว่าๆเพื่อมาออกถนนใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่จุดชมวิวผาบ่องนะทุกคน จุดชมวิวผาบ่อง ไม่แน่ใจว่าอีกกี่โลนะฮะทุกคนนะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ถนน หลวง หมายเลข105ชอบฮะถนนเมื่อกี้ <laughs> คืออะไรคืออะไรทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายรูปกับป้ายนะฮะ1,000อะไรอ่ะกี่โค้งอ่ะ <laughs> 1,864 โค้งอย่างนี้เหรอ ผมว่าน่าจะเกินแล้วล่ะ เนี่ยเจอแดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เพราะเราขี่รถลมโชยลมโชย สายส้ม คือความสวยความงามของวัดนี่คือเอกลักษณ์ของทางเหนือนะครับทุกคนวัดที่เขาเป็นอย่างเงี้ยเป็นชั้นชั้นชั้นเนี่ย ดูดิ จัวบัน เข้าในเขตหมู่บ้านนะ ความหวังของหมู่บ้าน นี่ฮะเริ่มเข้าสู่หน้าแล้งต้นไม้ก็เริ่มเหลือง ผลัดไปนะฮะ ก็ไม่ไกลแล้วแม่ฮ่องสอน ตัวเมืองแม่ฮ่องสอน เอาไงดี นอนไหนดี นอนในตัวเมืองหรือจะนอน วังอุ๋ง เอาผ้าก็อีก100 โลบ้านจ่าโม เราต้องเลือกดูก่อนนะฮะท่านผู้ชมว่าจะยังไงดี
ครับทุกคนที่นี่ก็ สะพานข้าวก้าว ก้าวเพื่อสุขภาพนะครับทุกคน นี่ฮะบ้านผาบ่อง สวยมากนะทุกคน ที่นี่ ใครมาก็อย่าลืมแวะนะครับเขามีกาแฟมีอาหารให้ แต่ตอนนี้ไม่มีคนเลยนะท่านผู้ชม ผมจะพาไปชม ก็จะเป็นบ้านของ ชาวบ้านนี่แหละครับคิดว่านะ สวยทุกคน โอ้น่ามานะฮะนี่เป็นทางผ่านนะครับที่อยู่แม่ฮ่องสอนนะฮะ นี่ ถ่ายรูปกัน ว้าว ก็คือเดี๋ยวถ้าข้ามไปข้างหลังเนี่ยฮะจะเข้าตัวเมืองแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับทุกคน นี่เป็นทางผ่านของผมนะฮะ สวยงามมากทุกคน ดูสิ
คน เดี๋ยวเราจะพาไปที่บ้านห้วยเสือเฒ่านะครับไปดูกะเหรี่ยงคอยาวนะครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้เราออกจาก บ้านข้าวก้าวเพื่อสุขภาพนะครับตอนนี้จะไปห้วยเสือเฒ่านะฮะ ก็จะไปชมวิถีของชุมชนชาวกะเหรี่ยงคอยาวนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ นะฮะ มาดูความสวยความงามนะ โอเคออกไปทางขวานะทุกคน ไปอีกประมาณ6 กิโลเมตรนะฮะ6 กิโลเมตรกว่า ก็เดี๋ยวเราข้ามสะพานแล้วก็เบี่ยงซ้ายเข้าถนนมศ อะไรนะ1012นะฮะ ดูดิสวยไหมทุกคนมศ4012อ๋อนี่ไงท่านผู้ชม กะเหรี่ยงคอยาว ไปอีก7 กิโลเมตรมศ4012เรียบแม่น้ำ อยู่ข้างในนะฮะท่านผู้ชม อยู่ไหนก็ไป มาแล้ว เที่ยวในเมืองเดี๋ยวไปนอนตังอุ่งกันไหม <laughs> เรือนประทับแรมท่าโป่งแดง ไปทางไหนตรงไป ตรงไปอีก5 กิโล แดดแรงเหมือนกันนะทุกคน 5 กิโลนี่ก็ใช้เวลาร่วม10 กว่านาทีนะครับท่านผู้ชม อะไรอ่ะ แม่น้ำเหรอ โอ้อ่างเก็บน้ำ ห้วยเสือเฒ่า เส้นทางน่าจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวตัดตอนเดียวนะ4012ครับ คนเดียว อ๋อชุมชนอยู่ในนี่อย่างเงี้ย คนนี่นะ เราถึงแล้วฮะ ชุมชน กะเหรี่ยงคอยาวนะฮะ บ้านห้วยเสือเฒ่านะครับ เดี๋ยวเอาลงไป นี่ฮะเขาบอกว่าไม่ใส่แมสห้ามเข้านะฮะก็คือเราต้อง ดูแล ห่วงใยสุขภาพเราแล้วก็ ที่สำคัญต้อง ดูแลสุขภาพของคนอื่นด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องใส่ใจด้วยนะไม่ใช่ว่าอยากจะ ทำอะไรก็ทำตามอำเภอใจนะครับ ก็ช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยเนาะ ฮะ <laughs> ช่วงนี้
เขาบอกว่าหลังปีใหม่นี่คนน้อยนะครับทุกคน ก็มาดูนะฮะได้นะครับ ที่นี่เป็นผ้าทอมือ ของชนพื้นเมืองนะครับ ทำอะไรก็เป็นชุมชนนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย ก็เป็นแล้ว สวยงาม นี่ฮะทำมาก็อยู่ซ้ายมือนะครับท่านผู้ชม เราเดินดูก่อนนะ ขายของครับ อ๋อเดี๋ยวลองดูครับ ครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ก็มีชุมชน มีสินค้า ก็มี หลายอย่าง ครับผม อ๋อ เดี๋ยวนะโอเค นี่ครับเดี๋ยวน้องสาธิตให้ดูนะโอ้โห นี่ฮะ3 ดอก 10 บาทนะทุกคน
ลองมาเล่นได้นะคะ
ได้ เดี๋ยวเราจะลองยิงกันนะครับทุกคน นี่นะ3 ดอก 10 บาท โหดอกแรกทุกคน หนึ่ง <laughs> ดอกแรกนี่เต็ม เกือบโดนนะฮะทุกคน ขีดต่ำมานิดนึงนะฮะต่ำมาประมาณสักนิ้วหนึ่งทุกคน แข็งแรงมากนะฮะดึง โอ้โห เฉียดอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวดูอีกดอกสุดท้ายนะทุกคนว่าจะเป็นอย่างไรนะทุกคน ดูน้องแข็งแรงมากอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ15 จะ 16
อายุ15 จะ 16แล้วทุกคนดู น้องแข็งแรงมากนะ โอ้โหทุกคน ดอกสุดท้ายก็เฉียดซ้ายอีกนิดนึง นี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดู ทุกคนอันนี้ของน้องนะ ส่วนอันนี้ของผมดอกที่1ดอกที่2ดอกที่3ทุกคนดูดิเฉียดไปเฉียดมาทุกคนโอ้โห ดูดิ นะฮะเดี๋ยวก็ชำระ ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อพิมพ์นภา
น้องพิมพ์นภานะถ้าใครมาหมู่บ้าน
ใช่
กะเหรี่ยงคอยาวนี่ก็มาลองดูกันได้นะฮะ ลองดู <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็ชำระ <laughs> บริการของน้องก่อนเนาะนี่นะฮะทุกคน ฟังได้นะ3 ดอก 10 บาทนะฮะ32
มาจากไหน
ปีนะครับอันนี้50กว่าปีนะครับคุณยายนะครับ โอ้ โหดมากฮะนี่ทุกคน ดูในรูปนะฮะทุกคนดูในรูปไหม นี่ฮะนี่คือตัวจริงนะฮะรูปนะฮะนี่ตัวจริงของท่านนะครับ <laughs> ชุมชนที่นี่เป็นน่ารักมากเลยครับทุกคน ทุกคนนะ เพราะที่นี่ผมไปเห็นตรง ป้าย ทางเข้านะฮะเห็นจะมีเขาเรียกนะมีเสาเขาเรียกเสาต้นทีอะไรสักอย่างไม่แน่ใจผมเรียกถูกไหม ก็เป็นเสาทำพิธีสำหรับงานปีใหม่ของ ชนเผ่าที่นี่นะครับทุกคน นี่ฮะ ขึ้นมาดูได้นะโอ้ดูฮะ ทุกคน นี่ทุกคน คือผมก็เรียกไม่ถูกนะเขาบอกว่าเป็นเสาสำหรับ พิธีกรรมศาสนาปีใหม่นะครับ คน ก็มาชมเนาะชมความงามงดงามนี่ฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นนาขั้นบันไดนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ทุกคน อาจจะมองเห็นนิดหน่อย แล้วที่นี่ชุมชนมีอยู่30 กว่ามั้ง ที่เป็นของกะเหรี่ยงคอยาว เนี่ยทุกคนเห็นไหม ตรงนี้ เป็นนาขั้นบันไดนะ